สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสนาพาม่วนเนื้อสารของวาเว็บสมัยพอดีเน็ต วันนี้เป็นบรรยากาศจาก อิสระรีสอร์ทนะครับมาที่ร้านต้อมแควป่าสักนะครับ นี่คือบรรยากาศตอนเย็นช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับ ร้านต้อมแควป่าสักนะครับจะอยู่กับตรงข้ามวัดนะครับ ประดิษฐารามนะวัดสมุหะ ประดิษฐารามนี่คือในส่วนของ เวรที่ตั้ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ ด้านในกันครับ นี่เป็นบริเวณที่จอดรถ ค่อนข้างที่จะเรียกว่า กว้างขวางพอสมควร นี่เป็นบริเวณโซนด้านหนึ่งนะครับ ติดกับ แม่น้ำป่าสักนะครับ เดี๋ยวเราไปลงดูแพกันครับ สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสมานาพาม่วนตอนนี้เราอยู่บนแคว ต้อมแควแม่น้ำป่าสักนะครับ แล้วอันนี้อาหารก็สั่งไปหลายอย่างนะครับคณะสั่งไปหลายอย่างเดี๋ยวเราดูหน้าตาอาหารกันนะครับว่ามีอะไร ที่ เรียกว่าน่ากินน่าทาน แล้วก็จะมารีวิวรสชาตินะครับ วันนี้เที่ยวด้วยทำงานด้วยกินด้วยนะครับ ที่จังหวัดสระบุรีครับ นี่เป็นรายการอาหารนะครับ ต้มแควแม่น้ำป่าสักนะครับ มีแกงเลียงกุ้งสดชูชีปลาเนื้ออ่อนแกงส้มชะอมทอดข้าวมันปลากรายปลาทับทิมสารสปลากระพงทอดน้ำปลาต้มยำ ปลาช่อนพุงปลาโอ้เยอะแยะมากมายนะครับนั่นคือในส่วนของเมนู สมาชิกของเราวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ครับ คนหนึ่งคงคุ้นหน้าคุณตาดีนะครับอีกคนหนึ่งนี่สมาชิกใหม่นะ ของวงการแต่อยู่ที่กับเอาสัมพันธ์ก่อนผมอีกนะตรงนี้ครับ อันนี้แม่น้ำป่าสักเนาะน้องเนาะ
แม่น้ำป่าสัก
แม่น้ำป่าสักโอ้โหน้ำครับ ดูครับแม่น้ำป่าสัก
เอาปลาหมึกผัดผงกะหรี่ signature มีอะไรบ้างครับ
ดูน้ำส้มนะครับโอ้ข้นมากเลยครับ
เช้ามา
แล้วก็กุ้งที่เราใช้เป็น
แกงส้มอยู่ ถาม
กุ้งเต้น
เหรอ
พี่น้อยถามแกงส้มเมื่อคืนที่ให้ใส่
กุ้งฝอยนะครับ ดูสิครับควันฉุยนะครับอันนี้ลอกมาแล้วนะครับลอก
ตัวเองเป็นคนสั่งไอ้ตัวเล็ก แช่ตู้เย็นไว้
เจอตู้เย็น
เปลือกกุ้งเรียบร้อยนะครับ
แล้วจะมาตักไอ้บ้าที่โอเมา
ลอกเปลือกกุ้งเรียบร้อยแล้วครับ
ดูน้ำเลยตัว ทอดมันเนี่ย
มาแล้วครับ
ดี
ทอดมันปลากายครับ ทอดปลากายเสร็จแล้วนี่คือ หมูน้ำตก ลาบหมูน้ำตกหมูชิ้นนะครับ สูตรนี้คือต้องตักน้ำซุปนะครับน้ำซุปแกงส้มเสร็จแล้วก็ ต้องเรียกว่าในส่วนของ
ตักไข่
ตักไข่ตักชะอมนะครับ
อาจารย์ครับเดี๋ยวตักอันนี้ครับอาจารย์ตักเลยเดี๋ยวผมตัก
ตักไข่ตักชะอม อ๋ออย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ เหตุผลก็คือว่ามันจะไม่เละนะครับมันจะไม่เละนะครับมันจะไม่เละนะครับ
แป๊บเดียวอาจารย์อำนาจเสียงเดียวคือเปลี่ยนอันนี้คือจบทุกอย่าง
นี่ ต้มโคล้ง
ไม่รู้จะเอามาให้เรื่องทำไม
ปลาคังนะครับ ต้มโคล้งปลาคัง เป็นกับข้าว อย่างที่6ครับ นี่
เอาอาจารย์
กุ้งฝอย ทอดนะครับ ชุบแป้ง นี่ยำถั่วพู ครับดู
ก่อนเราก็จะ
ยำมะตูม
เป็นกรรมการพวกบริหารพวกสินเชื่อพวกอะไร
อร่อยไม่อร่อยดูครับ ดูลายจาน
นั่นแหละ อย่าให้ดูหน้าคนกินนะครับ ตอนนี้
นี่หมดแล้วครับ หมดเป็นอย่างๆไปนะครับ
หน้าเปลี่ยนสียัง
หมดเป็นอย่างๆไป
เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวจะเขิน
นี่หมดเป็นอย่าง แล้วอยู่ทางใต้นะครับ อีก2-3 จาน นั่นคือ ไม่อยากจะบอกว่าอร่อยไม่อร่อย หลักฐานทนโทษครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วพบกันอีกครั้งวันพรุ่งนี้ครับที่อิสระรีสอร์ท EP 2 การขนส่งวัตถุอันตรายทางถนนหลักสูตรพิเศษแท้งนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ